ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดละครที่ดีเจพุฒแตงโมแสดงร่วมกัน หลังทัวร์ลงจุ๋ย ปฏิเสธร่วมพิธีอาลัย เปิดละครที่ดีเจพุฒแตงโมแสดงร่วมกัน หลังทัวร์ลงจุ๋ย ปฏิเสธร่วมพิธีอาลัย เป็นข่าวความสูญเสียของวงการครั้งใหญ่ เมื่อแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยงานนี้ถูกจัดขึ้นณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ท่ามกลางเหล่าคนดังในวงการบันเทิง ที่เข้ามาร่วมงานกันอย่างมากมาย และต้องบอกว่างานเข้าเต็มๆ เมื่อดีเจพุฒจุ๋ยวรัชยา ได้ไปออกรายการแฉ โดยมีช่วงหนึ่งมดดำคชาภา ถามกลางรายการว่า ไปงานแตงโมไหม ก่อนตอบสั้นๆ แต่กลับทัวร์ลงยับ โดยงานนี้พิธีกรดังอย่างมดดำคชาภา ได้ถามจุ๋ยว่า จุ๋ย เธอไปงานศพไหม ซึ่งจุ๋ยวรัชยาก็ได้ตอบกลับสั้นๆว่า ไม่ได้ไป เพราะว่าหนูไม่ได้ทำงานกับน้อง แต่ว่าแสดงความเสียใจด้วยวิธีอื่นค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นต้องบอกเลยว่าเหล่าโลกออนไลน์ ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย อาทิเช่น พุฒจุ๋ยในรายการแฉวันนั้น คือใช้คำพูดที่น่าผิดหวังมาก ไม่ไปงานศพก็ไม่มีใครว่า แต่ใช้คำพูดได้แย่มาก เพียงเพราะไม่เคยร่วมงานหรอ แล้วพุฒล่ะ เล่นละครด้วยกันเป็นเรื่องๆ แต่พุฒไม่พูดอะไรสักคำ เป็นงง ล่าสุดทางด้านเพจดังจ๊อกจ๊อกได้ออกมาขยี้ข่าวประเด็นดังกล่าว ซึ่งได้โพสต์ภาพละครใบไม้ที่ปลิดปลิว ที่แตงโมนิดาและดีเจพุฒแสดงร่วมกัน พร้อมข้อความระบุว่า ชัดคะ ชัด ไม่ลาลองจริงๆเหรอคะ นับว่าเป็นการตอกย้ำว่าดีเจพุฒนั้นเคยร่วมงานกับแตงโม ด้านชาวเน็ตมองว่าโคตรแรงเลย มันก็ตรงแหละ แต่เหมือนคนเกลียดขี้หน้ากันมากกว่า ตอบแบบนั้น มันเห็นลึกไปถึงก้นบึ้งหัวใจ คนเราต่อให้เกลียดกัน คือเป็นวันที่ดีนะ ที่จะได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ดีออก เกลียดอะไรจนตายจากกันขนาดนั้น ถ้าเขาเกลียดกันจริง ขยี้จริงเพจนี้ชอบ อันนี้เฮียจริง ไม่ให้เกียรติแม้กระทั่งคนตาย ขอบคุณเพจจ๊อกจ๊อก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ